สวัสดีครับวันนี้มาขายของกับเซลลครับมาเห็นงัวครับ เป็นฝูงเลยมื้อนี้ครับอ่ะเบิ้งตัวนี้เด้อมันงงมันยินเบิ้งอย่างมื้อเนี่ยหลายเลยครับพุ่นละครับ สอนงัวเพื่อนคอกนี่ขายได้เป็นล้านหมดแล้วครับเนี่ย
อืมเรามาเจอวัวฝูงนี้ครับผมประมาณสักสามสิบกว่าตัวสี่สิบตัวนะฮะพอคุ้มฝูงครับพี่น้องเป็นพอคุ้มฝูงครับ พอคุ้มฝูงอืมวัวเราหลายเที่ยวะของเจ้าไปเลยติแม่ ผู้เดียวเลยเนี่ยแค้นๆเนี่ยห้วยเศรษฐีด้วยตะนะ <laughs> อันนั้นลูกน้อยมันตีข้างหลังนะอันนี้พ่อคุ้มฝูงดีครับ เอาเป็นพ่อคุ้มฝูงคุ้มอย่างเดียวเล่นบ่โอ้เขาท่าเขาท่าเดี๋ยวเห็นรถเหรอวะ
เอ้าร้องทำไม เบิ้งอย่างก็ว่านะเบิ้งอย่าง
มาถามราคาหัวแม่เราเนี่ยแหละครับ
ไหนละงัว
นี่แหละครับเนี่ยเต็มพุงเนี่ยสามสิบสี่สิบกว่าตัวนี่แหละเนี่ยนี่ตัวงามเนี่ยงัวเราเนี่ยเราว่ามันลงหลายพวดต้น
เดี๋ยว อืม มันบ่
เออ จากเคยได้ตัวละห้าหกหมื่นเหลือตัวละสามหมื่นกว่าท่าน
โอ้แม่นี่คืองามได้ไหนเนี่ยว้าตาแปดมือมันไหมอ่ะปาด
คือมาแปดหมื่น โอ้ยปีนปีนกันได้แล้วนะ
สอนเนาะ
โอ้เขา
มาติดต่อซื้องัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนซื้องัวมีบอกอีซื้องัวเพิ่นแต่
โอ้ยถามราคาเพิ่นนี่ซื้อนะครับ
เสียโอ
ครับมาสอ้บถามเบิ่งครับมีแต่หัวโตงามตอนนี้
อืมต้องถามเราเบิ่งกันดีล่ะ
ถามแล้วครับผม
เนี่ย
เราบ่ปล่อยดอก
อืม
เราที่ดอมไว้
มันถึกอะไรติแม่ช่วงเนี้ยงัวมันถึกอะไรติ
เออมันถูกแล้วนี่
อืม
สามสี่หมื่นเท่านั้นแหละ
จากตัวนะแม่ทั้งหมดนะ
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบนั่น
หาทิพย์อืมกาทิพย์ด้วยนะ
มาแล้วผูใหญ่มาแล้ว อืม
แสดงว่าสมัยตะกี้แสดงว่าเป็นร้อยตัวเลยผมว่ารถดอมไม่ไหลดีเด้
แสดงว่า แสดงว่าเขาต้องหารถมาใส่เอา
แม่นต้องจ้างรถมาเช่าทุกออก
อืม แต่ราคาก็ได้อยู่เด้แม่นบ่
แต่ ราคาได้อยู่ครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลก็ดีกว่าไปตลาดนัดครับ
สามหมื่นกว่า
ถ้ามาบอกแบบเนี้ยคือมันได้เว่ากันแบบฉะฉางแบบบอกกับบอกกับเพื่อนโดยตรงคนเลี้ยงโดยตรงเมื่อเขาที่ได้รู้สาเหตุว่ามันเป็นอย่างเนี้ยมันมาอย่างไรเนี่ย
อืม ขนาดนี้เราขายไปครึ่งนึงแล้วเหลือห้าสิบตัวอีกเหรอ
แม่น
ปาด
เนี่ยคำถามซึ่งว่าต้องมาถามแบบนี้แหละ
งัวคอกนี่เป็นร้อยอยู่แล้วสนะ
ถ้าเขาที่เอาไปเลี้ยงต่อถ้าไปเอาน้ำตลาดนัดนังเทียเขาก็อาจจะถือต้มถือตัวไปผมว่านะผมย่านแบบนี้นะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาติดต่อเพื่อนเอา
แม่นครับมีเงินก่อนคุณละพี่น้องพี่น้องแนวโอ้ยครับผมคลิปนี้ครับ
อืมโอเค
ผมกับบ่มีหยังครับกับเห็นหัวเพื่อนครับโอ้บอกยางงามก็เลยแวะจอดถามนะครับ ผมพี่น้องแนวก็เลยอยากรู้ราคาหน้าฟาร์มเพิ่นว่ามันนี่ราคาเท่าใดอหย่างประมาณเนี้ยครับ ก็เลยลงไปสอบไปถามเพิ่นเห็นบอกผูมันไงมีแต่เราเลี้ยงงัวมีแต่ตัวอ้วนไหมครับ
อืม
พี่น้องแมวสำหรับคลิปนี้นะผม ท่านใดที่ยังว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ผมด้วยนะครับข้างล่างโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ